โอ้ นั่นมันพลังอะไรกันเนี่ย แบบนี้นะฮะในแต่ละรอบจะมีเพื่อนเราคนหนึ่งถูกเลือกให้กลายเป็นพระเจ้านะครับจะมีพลังต่างๆในการทำลายล้างเมือง อย่างที่เห็นข้างหลังฮะ นี่มาอีกแล้วดาวตกโอ้โห เอาละฮะ ผมดูแล้วผมผมอยากเป็น God อ๋อนี่คือพลังที่มีอยู่มีพลังการเตะมี earthquake มีเป็นก้อนหินนะฮะอันนี้คืออัตราการเป็น God ใช่ไหมเนี่ย ใช่ยี่สิบ Robux เพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือผมอยากเป็น God เลยครับคือเรียกว่ามาถึงก็อยากเป็น God อันนี้หมุนฟรีสามครั้งอ่ะหมุนมาเฮ้ยมันเริ่มน้อยลงแฮะ มันเริ่มน้อยลง โอ้เพิ่มแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเพิ่มทีละสิบทีละสิบ ต่อมาเหลือหนึ่ง โอ้เพื่อนคิวได้หกคน damage เจ็ดร้อยได้เหรียญ สองพันหกร้อย เลยโอ้โห เอาละฮะ มาดูว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผมนั้น ผมจะได้เป็น God ไหม ผมได้เป็นผมได้เป็น เอาละฮะมาถึงก็เป็นเลย <laughs> นี่โอ้โห ได้รับพลังจากพระเจ้า I am God <laughs> จัดการคนให้หมดได้เลยครับ นี่คือคำสั่งจาก God โอ้ยิงอะไรมากันโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเตะเตะก่อนเตะเออ นี่คือพลังของพระเจ้าเตะครับเตะเตะคนหนึ่งก็ยิงไปเราอันนี้อะไร earthquake earthquake มา อือนี่ เออนี่ <laughs> ทำไมรู้สึกว่า God เดินช้าจัง เหยียบครับเหยียบเหยียบครับเหยียบเหยียบตรงนี้เหยียบข้างล่างนี่เออนั่นแหละ เออจัดการก่อนทีละคนได้เหรียญมา ยิงอะไรกันเนี่ยอันนี้คืออะไร boulder ปาก้อนหิน ปาก้อนหินทุบไป <laughs> ทีละคนทีละคนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จัดการไปอีกหนึ่ง อย่าดูถูกพลังพระเจ้าอย่าดูถูก God อย่าดูถูกพลัง God ของเรา เออตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอันนี้ยิงรัวเลยอันนี้ยิงรัวเลย ไปไหน มานี่มานี่อย่าแอบอย่าแอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อือฮึเหยียบเหยียบครับเหยียบ เหยียบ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 อีกเหยียบ เหยียบ อือ อือ อ้าวตกลาวา <laughs> นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยิงจังเลยยิงจังเลย อือรับไปเต็มเต็ม นี่ด้วยข้างบนตรงนี้ข้างบนตรงนี้เบคอนเบคอน อือ <laughs> ตรงนี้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  ตรงนี้อีก อืม ไม่ดีเลยฮะใกล้ใกล้ใกล้ๆต้องอันนี้ earthquake เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วฮะเลือดจะหมดแล้วเหยียบก่อน ฮิวมีฮิวมีฮิว มีฮิวเหรอ มีฮิวเหรออีกนิดนึงอือ ก้อนหินมาใครยิงตรงนู้นใครยิง ส่งไปเลย ส่งไปตรงนู้นอืม ไม่โดนตรงนี้ อือ อีกแล้วตรงนี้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 อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหลบหลบอือ หลบจะไปไหน จะไปไหนกัน ไม่มีที่แอบ ใครยิงมาอ๋อตรงนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง earthquake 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 มาเรียบร้อย ไหนตรงนู้นไหน นี่ นี่ นี่ก็ยิงไม่หยุดนี่ก็ยิงไม่หยุด อือฮึ อืม ทีละคนทีละคน ตรงนี้เรียบร้อยคนเดียวสุดท้ายตรงนู้น อ๋อให้โดนให้โดนให้โดนจะหมดเวลาแล้ว อีกทีหนึ่ง ให้มันโดนให้มันโดนให้มันโดน โอ้โหนิดเดียว เย้สี่เลเวลได้ สองพันแปดสิบ คิวฮะ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรสามอัน open อ๋อนี้น่าจะเป็นพลัง พลัง God โว้ระเบิดเออ lightning เออนี่ฟ้าผ่า อ๋อคือตามเลเวลฮะมาเปิดได้ เก็บเลเวลแล้วมาเปิด ส่วนอันนี้คืออาวุธของผู้รอดชีวิตใช่ไหม ฮะ เริ่มต้นจากที่เขายิงมาเมื่อกี้คือหนังสติ๊กเหรอ <laughs> เรามีอยู่ ห้าพัน นะฮะอันนี้ซื้อได้ ครัวซอง สู้ยังไงเนี่ยครัวซอง หน้าไม้ตังไม่พอได้แล้วเรียบร้อยมาอันนี้อันสูงสุดเลยฮะ โอ้ได้ระเบิด Nuke lightning bomb earthquake สึนามิมา อือฮึแน่นอนพลังแห่ง God มาอยู่ที่ผมแล้ว โอ้โห power มาเพียบเลย มาเจอกันหน่อยนี่ <laughs> โอ้มีให้เลือกเพียบเลยลอง lightning ดูก่อน อันนี้คือ hide and seek อะ hide and seek เขาไม่ยิงเรา กระโดดกระโดดกระโดดทำไมเพื่อนกระโดด นี่ lightning มันไม่ตรงแฮะ nuke ดีกว่ามา อือมีการเตือนก่อนด้วย nuke ลงมา อืมเต็มเต็มโอ้โหทีเดียว <laughs> ตรงนี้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  มี cooldown ไหมอ๋อมี cooldown ด้วยสึนามิมา ไปทางนี้ มาทางนี้ <laughs> ถึงข้างบนเลยครับโอ้ ทางนี้ล่ะ โอ้ cooldown อีกแล้ว อ่าอะไรดีที่ยังไม่ได้ใช้ มีผึ้ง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 อยู่ไหนผึ้งนี่ผึ้งมาผึ้งตรงไหนดี ไม่เห็นคนเลยแฮะน่าจะอยู่ในนี้ผึ้งมาหน่อย โอ้โหลวงผึ้งทั้ง <laughs> เรียกว่าวางทั้งอันนี่ไปต่อยเลยดีมาก โอเคระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดตรงนี้ โยนไปโยนไป <laughs> โยนไปหลบเลยหลบสิหลบให้ได้หลบกันให้ได้ <laughs> แต่ damage น้อยอ่ะอันนี้ดีกว่าสึนามิต่อแถวนี้ เพื่อนกระโดดอยู่นู้นเจอสึนามิเข้าไป กระโดดสูงจังเลย โดนไหมนะโดนโดนโดนเต็มเต็ม ตรงไหนอีก อยู่ไหนอีกเจ้าผึ้งตรงนี้เหรอ แป๊บนึง อันนี้มา โอ้โห cooldown นานมากฮะ lightning มาดีกว่ามา ผึ้งต่อยผึ้งต่อยทีละสองเออ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อืม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เบคอนเบคอน อือ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหมีวิ่งแบบวิ่งดักทางวิ่งดักทางได้เลยงั้นเจออันนี้ เจออันนี้ เจออันนี้หน่อย อันนี้ครอบคลุม ครอบคลุมพื้นที่ไปไหนละมองไม่เห็น กินผึ้งอีกกินผึ้งอีกเออผึ้งจงออกมาช่วย อืม ไปเลยผึ้ง ระเบิดนี่แหละดีที่สุด อืมเอาโดนแฮะ เออ อยู่แถวนี้กันรู้นะ นายหนีไม่พ้นแล้วล่ะเพื่อน นายหนีไม่พ้นแล้วล่ะ โดนข้างในเต็มๆ <laughs> มาแอบกันอยู่ในนี้มาแอบกันอยู่ในนี้ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้ยวิ่ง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 เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเจอนี้หน่อย มาแล้วสึนามิ อยู่ตรงนี้สองคน อยู่ตรงนี้สองคนโอเค lightning มา อืมวิ่งเหรอวิ่งเหรอ วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง อืมอืมเต็มเต็ม เต็มเต็ม เออระเบิด ระเบิด เหยียบ earthquake ไปเรียบร้อย หมดไหม <laughs> หมดไหมหมดไหมเอาละฮะมา มีหน้าไม้ มีหน้าไม้ ยิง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  damage สิบเอ็ด มันเกี่ยวไหม headshot ไม่น่าจะเกี่ยว ยิงได้ทุกที่ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเร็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 ว สู้เขาสู้เขา ไม่โดนแฮะตรงนี้โอ้ยโดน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 ยิงขาก็ได้ เกินครึ่งแล้วเพื่อนเร็วสู้เขา อย่าลืมฮิวนะเพื่อนโอ้ยโดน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 ไฟโดนไฟโอ้ยโดนโดนโดนอ่ะอ่ะโอ้อ่ะ ไม่ไม่เอออีกหนึ่งนาทีเลือดเหลือนิดเดียว เลือดเหลือนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อือ อีกนิดเดียว เย้ <laughs> อ่ะนี่คือแมปพลังพระเจ้านะฮะทำลายล้างเมือง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ